มาค่ะเดี๋ยวแม่ให้น้องนั่งก่อนนะเดี๋ยวแม่จะตอบคำถามคลิปนี้นะคะคุณนุ้ยสุมารินนะไม่ต้องชวนแม่คุยลูกไม่ต้องชวนแม่คุยนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนโอเค เดี๋ยวแม่จะไปชี้ให้ดูที่คุณสุมารินที่คุณนุ้ยสุมารินถามมานะคะว่า เงียบชาฟังแม่ก่อน อย่าเพิ่งคุยกับแม่แม่ยังไม่ได้ถามหันหน้ามาคอย โอเคคอยอย่าเพิ่งคุยถามว่าคุณนุ้ยสุมารินถามมาว่าหัวเฮียชาไปโดนอะไรมา นี่ใช่ไหมคะตรงนี้ใช่ไหมอ่ะถ้าเป็นตรงเนี้ยแม่มุ้ยจะบอกว่าเฮียชาวันนั้นน่ะไปมุดหาแมวจร จูงเดินแล้วไปมุดหาแมวจรในกระถางต้นไม้อ่ะในกระถางต้นไม้แล้วก็เลยไปโดนต่อต่อยมีต่ออยู่ในนั้นพอต่อต่อยเสร็จบวมเสร็จพอเป็นรูปุ๊บขนที่ขึ้นมาเป็นสีขาวซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสมน้ำหน้ามาก โดนต่อต่อยนะคะใช่ไม่หล่อแล้วอ่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งสำหรับ แผลเป็นบนหัวบนใบหน้าเฮียชานะคะก็จะเป็นตรงจมูกตรงนี้เห็นไหมคะแม่เห็นไหม ตรงเนี้ย คือโดนหมาจรกัดเพราะว่าแม่มุ้ยพาชาเดินแล้วใส่ที่ครอบปากให้เฮียชาใส่ที่ครอบปากให้เฮียชาหมาจรวิ่งมากัดตรงจมูกแล้วก็กัดขาแม่มุ้ยพาไปให้หมอเย็บนะคะก็จะมีแค่นี้สองที่อุ้ยคุณแม่ตาดีมากนะ แม่นุ้ยตาดีมากนะคะมองเห็นนะคะแล้วก็มีแม่ๆหลายท่านที่ถามเข้ามาเยอะพอสมควรแม่มุ้ยมาเคลียร์ให้แล้วนะคะโดนต่อต่อยโดนหมาจรกัดโอเคสวัสดีครับ <laughs> หล่อเหมือนเดิมเก่งมากลูกเก่งมากรักแม่ไหม โอ้ยรักแม่จะมารักอุ้ยจะมารักนั่งลงก่อนนั่งลงรักแม่ดีๆเขาจะรักแม่ดังๆแน่นอนเขาจะรักแม่ดังๆแน่นอนชาจะรักแม่ดังๆใช่ไหม อ่ะรักแม่ โอเคอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่เอาเอาอีกข้างหนึ่งโอเค เก่งมากครับเก่งที่สุดลูกแม่ Goodbye.